อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ ช่อง YouTube ต๊ะรถเครื่องเก่านะครับ วันนี้ ชมการรีวิวครับ CBR 150 พร้อมราคาที่ถูกใจนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยครับ CBR 150 ตัวคาบูตัวแรกนะครับ ตัวแรงของ CBR ยุค ปลายปลาย 90 ก็ว่าได้นะครับ รุ่นนี้นะครับออกมา โฉบเฉี่ยวเลยนะครับ ล้อแม็กติดรถนะครับ คันนี้บอกได้เลยครับ ภาษีเพิ่งขาดไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ 15 มิถุนายน 64 นะครับ แต่ก็ ต่อได้สบายครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเอกสารนะครับ มีครบนะครับ ทั้งชุดโอนนะครับ แล้วก็เล่ม ภาษีสามารถไปต่อที่ขนส่งได้เลยนะครับ ล้อแม็กติดรถแท้นะครับ ขี่นิ่มครับคันนี้เครื่องดีสุดๆนะครับ รอบนี้ รอบจัดเลยนะครับ เสียตรงกระจกนิดนึงนะครับ กระจกติดรถนี่น่าจะ หลุดออกไปนะครับ เลยมา ติดที่แฮนด์แทนนะครับ กุญแจล็อก2ชั้นนะครับ หรือเรียกกุญแจใหญ่นั่นเองนะครับ ระบบไฟครบนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ซ้ายขวาออกหมดนะครับ ราคาไม่แพงอย่างที่ คุณคิดนะครับ บางท่านคิดว่า โอ้โห สภาพขนาดนี้ราคาน่าจะ เหยียบ 20,000 หรือเปล่า <laughs> ไม่ถึงนะครับ ราคานี้เอาใจเพื่อนๆชาวต๊ะรถเครื่องเก่าอย่างแน่นอนครับ ได้ชมช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ราคาไม่ต้องห่วงครับ เครื่องเงียบครับผม นี่สตาร์ทไปแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ เพราะว่า รถมันดีอะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ แน่นเปี้ยนะครับบิดติดมือเลยนะครับ ขาตั้งลมนิดนึง บิดติดมือครับผม เครื่องเงียบๆเดินเบาสบาย ราคาเปิดให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ขณะนี้นะครับ 14,800 บาทครับผม 14,800 บาท ติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับทางช่องต๊ะรถเครื่องเก่าเบอร์โทรที่ขึ้นให้อยู่นี้แล้วก็ ทาง Facebook หรือว่า LINE นะครับ ก็ ขึ้นให้ดูเลยนะครับติดต่อเข้ามานะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับ 14,800 บาทครับ จับจองเป็นเจ้าของได้ครับสำหรับ CBR 150 ของค่ายปีกนกหรือว่า Honda นั่นเองนะครับ4 จังหวะ 6 เกียร์ครับขี่มันๆเลยนะครับ สตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ ภาษี ขาดแค่ตีไปปีเดียวครับเพราะว่าเพิ่งขาดไป 2-3 วันก็ตีไป1 ปีแล้วกันนะครับ วันนี้ผมรีวิวอยู่ วันที่ 19 นะครับมิถุนา 2564 นะครับ 14,800 บาท เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็ จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่รับชมอยู่นะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ